สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะขณะนี้ท่านกำลังติดตามรับชมรายการรักไม่รู้โรยนะคะดำเนินรายการโดยคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรที่ Facebook สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร NURADIO ค่ะซึ่งเราจะมาพูดคุยกันกับท่านผู้ชมทุกสัปดาห์นะคะกับดิฉันนิตยาศรีบรมเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะวันนี้เราได้รับเกียรติจากอาจารย์เมธินีวิรัลทัพมงคลนะคะจะมาให้ความรู้เราในเรื่องของโรคติดเชื้อ RSV ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ค่ะอาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญเลยนะคะเพราะว่าอาจารย์มีบุตรนะคะจำนวน2ท่านเลยนะคะแล้วก็อยู่ในวัยนะคะที่เป็นต่ำกว่า5ปีนะคะซึ่งจะมีโอกาสเสี่ยงต่อการติดเชื้อ RSV นะคะวันนี้อาจารย์จะมาให้ความรู้เราค่ะอาจารย์คะ RSV คืออะไรคะอาจารย์
RSV นะคะก็คือเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะ
เป็นไวรัสที่มีเปลือกหุ้มค่ะ แล้วก็ชื่อเต็มของเขาเนี่ยก็คือ Respiratory Syncytial Virus นะคะ
ค่ะ
ก็มี 2 สายพันธุ์ด้วยกันค่ะ
ค่ะ
มีทั้ง RSV สายพันธุ์ A แล้วก็ RSV สายพันธุ์ที่เป็นสายพันธุ์ B นะคะ
ค่ะ
เป็น 2 ตัวนี้นะคะที่ก่อโรคกับเด็กนะคะ หรือว่าคนโตของเราในปัจจุบันทั่วโลกเลยนะคะ
ค่ะ
มันจะเกิดขึ้นโดยเฉพาะในเด็กที่อายุต่ำกว่า 3 ปีนะคะ แล้วก็ระบาดทุกปีนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็เด็กก็จะเป็นกันมากทุกๆปีเลยค่ะ
อืมค่ะเราจะเห็นได้ว่าเชื้อ RSV เนี่ยจะเจอมากเลยในศูนย์เด็กเล็กนะคะแล้วก็โรงเรียนก็คือในช่วงวัยอนุบาลนะคะแล้วการรับเชื้อเนี่ยหลังรับเชื้อนานเท่าไรคะถึงจะเริ่มมีอาการป่วยเกิดขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะ การรับเชื้อนะคะ โดยที่เร็วสุดเนี่ยที่เราพบนะคะ คนไข้เนี่ยก็จะมาหลังการติดเชื้อเนี่ย
ค่ะ
2 วันนะคะ เร็วที่สุดเลย
ค่ะ
แล้วก็อย่างช้าที่สุดเนี่ยประมาณ
อืมค่ะ
8 วันค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เฉลี่ยส่วนใหญ่เด็กทั่วๆไปนะคะ ที่ติดเชื้อเนี่ยก็จะแสดงอาการประมาณวันที่ 4-6 นะคะ หลังการติดเชื้อค่ะ
ค่ะ อาการของ RSV มียังไงบ้างนะคะอาจารย์
อาการทั่วไปเนี่ยก็จะเหมือนการเป็นไข้หวัดใหญ่นะคะก็จะมีไข้ไอจาม
ค่ะ
รวมถึงการมีคัดจมูก แล้วก็มีน้ำมูกนะคะ
อืมค่ะ
ในเด็กโตหรือว่าในผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะอาการไม่รุนแรง
ค่ะ
เพราะว่าเนื่องจากมีภูมิคุ้มกันเยอะแล้วใช่ไหมคะก็จะ
อืมค่ะ
ไม่มีแบบไข้อะไรสูงอะไรมากมาย เรามักจะหายได้เองไม่ต้องมาโรงพยาบาลนะคะ
ค่ะ
แต่สำหรับเด็กเล็กเนี่ยที่เรา ต้องระวังเลยในเด็กเล็กต่ำกว่า 2 ปีนะคะ เขาจะติดเชื้อครั้งแรกนะคะ แล้วก็พบว่าประมาณร้อยละ20-30 เนี่ย มันลุกลามไปที่เนื้อปอดนะคะ แล้วก็จนทำให้เด็กเกิดการติดเชื้อในปอด
อืมค่ะ
หรือที่เรียกว่าปอดบวมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีการอักเสบตามมาทำให้ติดเชื้อไปจนถึงเด็กเขาไม่สามารถไอได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
ก็อาจจะต้องใส่ท่อดูดเสมหะเนาะ อันนี้ก็เป็นภาวะที่อันตรายที่สุดของเด็กในช่วง2ขวบปีแรกค่ะ
ค่ะเราก็จะกลัวในเรื่องของการติดเชื้อแล้วลงปอดนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วอาการของเชื้อ RSV กับไข้หวัดเนี่ยต่างกันยังไงบ้างคะอาจารย์
ส่วนใหญ่ไม่แตกต่างจากไข้หวัดธรรมดานะคะ
ค่ะ
แล้วก็เราพบว่ามันคล้ายกันเลยในเด็กโตหรือว่าผู้ใหญ่เนี่ยนะคะอาการมันเหมือนกันเลย
ค่ะ
โดยที่ บางทีก็ไม่ต้องรักษาแล้วก็หายไปได้เอง แต่ในเด็กเล็กเนี่ยค่ะ
อืมค่ะ
จะมีอาการที่รุนแรงเนาะ อาจจะลุกลามไปที่ปอดข้างล่างอย่างที่บอกไปอาจจะต้องใส่ท่อช่วยหายใจนะคะ
ค่ะ
อย่างที่เราดูในข่าวนะคะ มีหลายเคสนะคะ ที่ติดเชื้อลุกลามไปที่ปอดใส่ท่อ แต่ก็สามารถรักษาหายได้นะคะ
อืม ค่ะ แล้วการรักษาในปัจจุบันทำยังไงบ้างคะ
ปัจจุบันยังไม่มีการมียารักษาโดยตรงนะคะ เราจะรักษากันไปตามอาการนะคะ
ค่ะ
เช่นมีไข้เราก็จะให้ยาลดไข้ ถ้าไออย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะให้ยาแก้ไอละลายเสมหะนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็บางรายอาจจะมีหลอดลมตีบด้วยนะคะ หรือที่เรียกว่าหอบหืดเนาะ
อืม ค่ะอืม
อาจจะต้องให้ยาขยายหลอดลมนะคะ แล้วก็ให้มีการเคาะปอดดูดเสมหะนะคะ เพื่อที่จะได้เอาเสมหะที่มันคั่งค้างออกไปเนาะ
ค่ะ
ลดการติดเชื้อ รวมไปถึงการให้ยาฆ่าเชื้อ แต่บางทีเนี่ยการให้ยาฆ่าเชื้อมันก็ไม่ได้มีประโยชน์นะคะ
อืมค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดเด็กติดเชื้อไวรัสอย่างเดียวเนี่ยค่ะ
อืมค่ะ
เราก็ไม่ได้ให้ยาฆ่าเชื้อขนาดนั้นนะคะ
ค่ะ แล้วอาการเนี่ยอย่างไรบ้างนะคะที่ต้องนอนโรงพยาบาลหรือว่าต้องพาลูกไปโรงพยาบาลค่ะอาจารย์
ค่ะ ส่วนใหญ่ถ้าคนไข้ที่เป็นเด็กโตหรือว่าเป็นผู้ใหญ่เนี่ย เขาก็จะรักษาตามอาการอยู่ที่บ้านนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีเด็กเล็กเนี่ยแหละค่ะที่เราจะต้องระวังหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาจะติดเชื้อแล้วก็ลงไปที่ปอด
ค่ะ
เราก็จะต้องให้เขามาอยู่ที่โรงพยาบาล อาจจะ
อืมค่ะ
เขาเป็นไข้เขาอาจจะเสียน้ำหรือกินอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องมาให้น้ำเกลือที่โรงพยาบาลนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็ ถ้าเกิดไม่ได้มีอาการอะไรมาก ส่วนใหญ่เราก็ไม่ได้ให้คนไข้แอดมิทที่วอร์ดเนาะ เพราะว่ามันจะเป็นการ รับเชื้อจากโรงพยาบาลด้วยเนาะ เดี๋ยวก็จะแบบเป็นแทรกซ้อนไปมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็ลดการแพร่เชื้อ
อืม
RSV ไปที่อื่นในโรงพยาบาลด้วยค่ะ
อืมค่ะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงนะคะว่าลูกของเราเนี่ยเป็น RSV หรือเปล่า
ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะต้องสังเกตลูกเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าปกติเนี่ยเล่นกินได้อย่างเงี้ยค่ะ แต่ไปๆมาๆมีไข้แล้วก็คนไข้เนี่ยหรือว่าลูกเราเนี่ยไม่กินไม่เล่นเลย ซึม นะคะ อันนี้เป็นอาการแรกๆเนาะ แต่ถ้าเกิดเรายังไม่ได้ไปหาหมอหรือว่าไม่ได้การดูแลลูกเราอย่างดีต่อไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เด็กเขาอาจจะหายใจเร็วมากกว่าปกตินะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีเสียงลมหายใจวีดๆอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งแสดงถึงภาวะ หลอดลมมันตีบแคบนะคะ แล้วก็เด็กก็อาจจะหงุดหงิด
อืม
บางคนเนี่ยมีอาการเซื่องซึมเนาะ
อื
เด็กหลับมากนะคะ
ม
เป็นส่วนใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยต้องรีบมาพบแพทย์เนาะ เขาไม่เล่นไม่กินเนี่ยค่ะ รีบมาเลยค่ะ
อืมค่ะ แล้ว RSV อะค่ะมีการติดต่อยังไงบ้างคะอาจารย์
อ๋อ ส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ เราก็ RSV แพร่ระบาดโดย เรียกว่าละอองเสมหะค่ะ
ค่ะ
หรือที่ว่า droplet นะ ก็ลักษณะเป็นเหมือนกับโควิดเลย
อืมค่ะ อืมค่ะ
นะคะแล้วก็ผู้ป่วยที่ติดเชื้อ RSV เขาก็จะ แพร่กระจายเชื้อผ่านทางน้ำมูกน้ำลายนะคะมันก็เลยพบว่าเจอในเด็กมากนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาจะแบบ
อืมค่ะ ไม่ได้
อาจจะไม่ได้ปิดปาก
ไม่ได้ป้องกันการป้องกันก็คือยังอยู่ในช่วงวัยเขาที่ไม่ได้แบบว่าอาจจะไม่ได้ล้างมืออย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะจามไอจาม
ใช่ ใช่ ค่ะ อืม
เล่นของเล่นด้วยกันใช่ไหมคะอืมค่ะ
ค่ะๆแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะอยู่บริเวณโต๊ะเก้าอี้ลูกบิดประตูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
บางทีเด็กๆเขา ปาดถูไปเนาะไม่ได้ล้างมือ เพราะว่าเล่นๆกันไปด้วยกันเนี่ยค่ะ ก็เลยทำให้ติดมากขึ้น
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่ที่เราตรวจดูเนาะ เราไปส่องดูเนี่ยก็คือเชื้อมันสามารถอยู่ใน
ค่ะ
สิ่งแวดล้อมเนี่ย
สิ่งแวดล้อมใช่ไหมคะ
หรือว่าอยู่ที่มือเนี่ยได้ประมาณ 30 นาทีเลยนะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นก็คือการล้างมือเนี่ยถือว่ามีความจำเป็นมากๆเลยนะคะในการป้องกันเชื้อ
ใช่ค่ะ
RSV แล้วก็โรคอื่นๆด้วยรวมถึงโควิดด้วยเนาะ
ใช่ ค่ะ
เรามีวิธีการป้องกันได้อย่างไรบ้างนะคะอาจารย์
ปัจจุบันเนาะอย่างที่บอกก็คือเราไม่มีวัคซีน
ค่ะ
ไม่มียาที่จะฆ่าเชื้อมันโดยตรงนะคะเราก็จะรักษาตามอาการ
ค่ะ
แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดเรามีบุตรหลานที่เสี่ยงเนาะ มันเสี่ยงอยู่แล้วเพราะว่าเด็กเขาอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
เราก็สามารถที่จะสอนลูกหรือว่าสอนลูกหลานของเราได้นะคะอันแรกก็คือการล้างมือบ่อยๆค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ
แล้วก็การล้างมือเนี่ยมันนอกจากจะช่วยป้องกันการติดเชื้อ RSV แล้วเนี่ยมันยังติด ป้องกันได้ทุกอย่างเลย
ค่ะ
นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการติดเชื้อไวรัสทั้งทางเดินอาหารด้วยนะคะ
ค่ะ
หรือว่าการติดเชื้อไข้หวัดต่างๆอื่นๆค่ะ
อืมค่ะ
นอกจากนี้แล้วเราก็ยังสามารถใช้ปัจจุบันเราใช้เจลแอลกอฮอล์เนาะ
ค่ะอืม
หรือว่าใช้แอลกอฮอล์ก็ได้ค่ะ แต่เด็กๆอาจจะทำให้
ค่ะ
ระคายเคืองมือนิดนึงเนาะก็หมั่นล้างมือนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็ เวลาเขาป่วยเนี่ย เราควรจะหลีกเลี่ยงไม่ให้เขาออกไปในสถานที่ที่มันแออัด
อืมค่ะ
นะคะนอกจากจะไปแพร่เชื้อคนอื่นแล้วยังรับเชื้ออื่นๆเข้ามาอีก อาการก็จะรุนแรงมากขึ้นเนี่ยค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็ ถ้าเป็นศูนย์เด็กเล็กหรือว่าที่บ้านเนี่ยอาจจะแนะนำให้ทำความสะอาดของเล่นนะคะบ่อยๆ เนาะเพื่อที่จะแบบของเล่นที่เล่นรวมกับเพื่อนคนอื่นๆเนี้ยค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ
นอกจากจะป้องกันเชื้อของเราไปถึงสู่คนอื่นแล้วบางทีลูกเรายังไม่ได้ป่วย
ค่ะ
ก็ยังป้องกันไม่ให้ติดเชื้อตรงนั้นด้วยค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในบ้านบางท่านเนาะอาจจะมีคุณพ่อหรือคุณตาคุณปู่ที่สูบบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ควรจะให้น้องเขาหลีกเลี่ยงจากบุหรี่
อืมค่ะ
นะคะเพราะว่ามันไม่ได้เสี่ยงต่อการติดเชื้อ RSV อย่างเดียวเนาะมันยังทำให้ปอดทำงานแย่ลงอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็อันอื่นๆก็คือแนะนำว่าถ้าเกิดเขาเป็นแล้วเนี่ยเราควรจะอะไรคะก็คือควรรับประทานอาหารที่มันถูกสุขลักษณะ เนาะอย่างที่รัฐบาลของเราได้รณรงค์เลยกินร้อนช้อนกลางล้างมือนะคะแล้วก็ดื่มน้ำให้มากๆนะคะเพราะว่าเด็กอาจจะมีไข้ก็จะสูญเสียน้ำแล้วเขาก็จะหมดแรงอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็บางทีเราให้เด็กอยู่ในห้องแอร์ตลอดเวลาก็ไม่เหมาะสม นะคะก็อาจจะต้องมาอยู่ที่มันมี
อืมค่ะ
อากาศที่มันระบาย นะคะแล้วก็สะอาดนะคะ
อืมค่ะ
หรือผู้ปกครองที่มีบุตรหลานที่เป็นไข้หวัดไปแล้วนะคะก็ควรจะแยกเด็กออกมาจากเด็กที่เขาไม่ป่วยอะค่ะเด็กปกติหรืออาจจะต้องให้หยุดเรียนเลยค่ะเพื่อการลดการแพร่เชื้อเนาะ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะเชื่อว่าท่านผู้ชมนะคะได้รับความรู้นะคะเกี่ยวกับโรค RSV แล้วก็วิธีการป้องกันไปแล้วนะคะซึ่งรายการของเราก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะที่มาให้ความรู้กับพวกเรานะคะหากท่านผู้ชมมีข้อสงสัยนะคะสามารถแสดงความคิดเห็นนะคะได้ที่ Facebook สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร NURADIO นะคะหรือส่งอีเมลมาที่อีเมล address nuradio 107.25 นะคะสำหรับวันนี้ดิฉันนิตยาศรีบรมและทีมงานขอขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการเรามาโดยตลอดแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ